มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ด Fried rice ข้าวผัดเนาะ ใส่ไข่ ใส่ซี้นปูอลาสก้า ใส่กอกหวาน หัวกะโรส ผักกาดนาเนาะ เป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ ดีสำหรับเด็กน้อยเนาะ ใส่คนอร์ลงไปน้อยนึง ค่อยปรุงไปทีละหน่อย ปรุงแซ่บนัวตามใจมัก เพราะแต่ละคนจะมักรสชาติบ่คือกัน ใส่น้ำซีอิ๊วลงไปน้อยนึง ถ้าเราใส่ข้าวเราก็ปรุงเพิ่มได้เนาะ น้ำมันหอยลงไปน้อยนึง
Mmm, smells good.
อือฮึ
I want to eat it.
โอเคเว้ยมามีกำลัง cooking อยู่ลูก หอมไปคักเฮือนลูกก็หิวมาแล้วเนาะ เอาข้าวลงไปได้เลยเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปน้อยนึง เพิ่มสีสัน ใส่ซอสมักเลนลงไปน้อยนึง เพราะว่าลูกๆมักรสชาติส้มน้อยนึง คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเนาะ ปรุงแซ่บนัวตามใจมัก แซ่บได้ดังใจแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปน้อยนึง คนพริกไทยให้ทั่วๆ จะได้หอมๆเนาะ เรียบร้อยง่ายๆ ข้าวผัดสูตรที่ลูกมัก คั่วไฟแห้งตลอดเนาะ ข้าวจะได้เด้งๆ จะได้เป็นเม็ดไผเม็ดมัน จะบ่ได้บ่เกาะกันเนาะ อืม หอม โอ้ย แซ่บหลายปานนั้นคุณบอกอันเด้ลูก
Because I like this.
อ๋อ I know. เป่าแน่ฮ้อนอยู่เป่าแน่โอเค
Mommy, this is lobster.
No, king crab ขากระปูอลาสก้าลูก
What is it? Uh,
Yes.
why you saying? Mommy, this is fish.
ขากระปูบ่แม่น fish king crab. Yeah.
Hmm? It's good. Then I try this. <coughs> It looks like lobster.
<laughs> Yeah.
My mom cook lobster all the time.
อือหือ
But my mom,
โอ้มื้อหน้าก่อนกิน lobster ตัวใหญ่ๆเนาะ
Mommy cook lobster like spicy lobster.
อือหือโอเค You like spicy lobster?
Mm.
Lobster.
Oh, you don't wait now.
Okay.
Now it's good.